สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มารีวิวที่ดิน แบ่งขาย ตำบลวังกระโจม อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่นะคะ เราจะแบ่งขายเป็นล็อกๆนะคะ ล็อกแรกจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สามสิบ เมตรนะคะ ล็อกที่สอง สองร้อย ตารางวานะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สี่สิบ เมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เราขายเงินผ่อนนะคะ อ่า นี่คือบรรยากาศนะคะ ตอนนี้กำลังปรับหน้าดินค่ะ ปรับดิน ปรับที่ดิน มีรถแมคโคร รถสิบล้อนะคะ อ่า มีรถไถด้วยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินวังกระโจมนะคะ อืม จะเห็นวิว วิวภูเขานะคะ วิวเขาใหญ่นะคะ อยู่ทางด้านนู้นนะคะ อืม นี่คือ บรรยากาศนะคะ จะมีลำราง อ่า เก็บน้ำไว้ทำการเกษตรด้วยนะคะ จะมีถนนเข้าโครงการที่ดินแบ่งขายของเราด้วยนะคะ ก็ ถนนก็จะกว้างประมาณ เก้า เมตรนะคะ อืม แล้วก็อันนี้คือถนนสาธารณะนะคะ ถนนสาธารณะจะกว้าง อ่า เห็นเป็นคอนกรีตนะคะ ตรงนี้กว้าง สี่ เมตรนะคะ ก็จะมีทางด้านนี้ทำไปอีก สี่ เมตร แล้วก็ด้านนี้ขยายไปอีก สี่ เมตรนะคะ ก็จะเป็นประมาณ สิบสอง เมตรนะคะ อ่า เสาไฟฟ้า มีแล้วนะคะ น้ำก็ประปาก็มีเรียบร้อยนะแล้วนะคะ อ่า นี่ เจ้าหน้าที่กำลัง กำลัง อ่า ถมดินนะคะ ในที่ดินนะคะ อ่า ที่ดินตรงนี้ อ่า เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่นะคะ สองร้อย ตารางวานะคะ เรากำลังจะเปิดขาย เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ด้านนู้นนะคะ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ก็จะเปิดขายพร้อมกันนะคะ อ่า จะเห็นลำราง อ่า ตรงนี้ด้วยนะคะ ทำการเกษตรนะคะ อ่า อันนี้เมย์ให้ชมเมย์ยืนอยู่ทาง บนรถ รถกระบะนะคะ ถ่าย ให้ทุกคนได้เห็น บรรยากาศของที่ดินนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ นี่คือเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะมีบ่อทำ อะไรเนี่ย เลี้ยงปลาดุกนะคะ อ่า นี่คือบรรยากาศนะคะ ร่มรื่นมากๆค่ะ อ่า ถนนตรงนี้ก็กว้างประมาณ เจ็ด เมตรนะคะ ก็เป็นถนนส่วนบุคคล แต่ก็อนาคตก็จะยกให้เป็นสาธารณะนะคะ อ่า อันนี้คือบรรยากาศนะคะ อ่า อันนี้คือบ่อเลี้ยงปลาดุกของเพื่อนบ้านนะคะ อ่า ไม่เงียบเหงานะคะตรงนี้ อ่า อันนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ อ่า มีต้นไผ่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือถนนกว้าง เจ็ด เมตรนะคะ ยังเป็นถนนของโครงการที่ดินที่ของเราแบ่งขายนะคะ อ่า เดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปชมทางด้านท้ายแปลงนะคะว่า อ่า ท้ายแปลงมีอะไรนะคะ อันนี้คือเพื่อนบ้านของเรานะคะ เออ จะเห็นบ่อเลี้ยงปลาตลอดเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ราคาจับต้องได้ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศท้ายแปลงนะคะ จะเห็นแมคโครนะคะ อ่า ตรงนู้นนะคะ กำลังขุดดินนะคะ อันนั้นเป็น อ่า เป็นบ่อนะคะ เพื่อเก็บน้ำไว้สำหรับทำการเกษตรนะคะ อ่า อันนี้คือบรรยากาศท้ายแปลงที่ดินของเรานะคะ เดี๋ยวมี อ่า เห็นเขาด้วยนะคะ อืม เขาใหญ่นะคะ เมย์จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่น่าสนใจอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนห้ามพลาดนะคะ ถ้าสนใจที่ดินของเรานะคะ ติดต่อเมย์มานะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ